กำลังจะไปรับพี่ปัน กลับจากโรงเรียนสามโมงครึ่ง
ตอกบัตรยังเมื่อกี้
ตอกแล้วตอกบัตรแล้ว วันนี้วันวันอะไรลืมวันวันอังคาร
วันอังคาร
วันอังคารเลิก สามโมงครึ่ง ไปรับพี่ปัน กลับจากโรงเรียน กับคุณพ่อ ถ่ายทุกวันแต่ไม่เคยได้ปิดคลิปสักที ไปรับลูกชาย
ถนนนี่
ถนนน้ำท่วม
เฉะ
ฝนตกฝนตกนิดหน่อยก็น้ำท่วม
เขาไม่ทำท่อระบาย
ธรรมชาติสวยงาม เอ้ยไม่ได้ได้ได้ ได้อยู่ ไม้
ไม่ได้อะไรไงมัน
ไม้เซลฟี่ไม้เซลฟี่ยังใช้ได้ ฝนตก ฝนตกธรรมชาติสวยงาม ภูเขา ภูเขาก็สวยเขียว เขียวมาก พื้นที่สวยงาม อุ๊ยนักเรียน เลิกเรียนหรือยังเนาะ
เออทำไมเราไม่มีรถมารับเลย
เออหรือเขาให้ไปรับข้างในหรือเปล่า
เพิ่งมา
เอาเพิ่งมา ไปเราเราไปเลี้ยวรถนั่น นักเรียนเลิกกำลังเลิกเรียนพอดีเลย โชคดีมากเลย ไม่ได้ มันพี่ปานกำลังมาแล้ว ทำไมไม่เดินมา อ้าวอ้วน
อะไร
พี่ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วลูกจ๋า
โกโกวา
เย้ได้กินนมแล้วได้
เลิกเรียนมาได้กินขนมใหญ่
อ่ะเปิดเปิดคลิปหน่อยเปิดคลิปหน่อยแล้ว
กินนมแล้ว สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ครอบครัวสุขสันต์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผม ผมเพิ่งเลิกเรียนใช่ไหมพี่ปัน
ได้ผมเริ่มเลิกเรียนได้อันนี้ด้วย
ทำไมขนมห่อใหญ่จัง
โอ้ได้ขนมห่อใหญ่เลย
เย่เย่เย่
กินจะกินจะกินพอจะกินอิ่มไหม
อิ่ม
อิ่มแบ่งนำโชคกินด้วยนะ
ไม่
เอ้าทำไมอ่ะ
แมว
ให้นำโชคกินด้วยสิ
แมว แมวตะกะ
เอาว่าแมวตะกะได้ไง
ก็มันไม่กินไม่อิ่ม
อิ่มสิ เอาขนมลงแล้วก็คุย เอ่อโปรโมท โปรโมทช่องของตัวเองสิ ครอบครัวสุขสันต์ครับสิ
ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้ว
ยังยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน
ครอบครัวสุขสันต์ครับ
อ่า ครอบครัวสุขสันต์ครับ
มันเปลี่ยนชื่อแล้วกลายเป็นสาย
อ้าว ช่องของแม่ก็มี ช่องของพี่ปันก็มี
ช่องของแม่โดนแบนแล้ว
ยัง <laughs> ยังไม่โดน อันนั้น อันนั้น ติ๊กต็อก
ช่องหนูโดนแบนแล้ว
เปิดใหม่แล้วนี่
แค่เปิดใหม่แล้วกลายเป็นสาย
อ๋อกลายเป็นสายได้ไง ช่องพี่ปันก็ช่องพี่ปันสิ ช่องแม่ก็ช่องแม่ คนละช่องกัน
แม่ขอลองชิมหน่อยดิหนูเห็นคนกินเยอะแล้ว
มันน่ากินใช่ไหม
ก็จะลองชิมดู
เอาลองลองลองกินสิ แต่แม่ไม่ได้กินหรอก แม่กินเจ
แม่เก็บไม่ได้แกะยากนิดหนึ่ง
เอา เอาได้ยัง
ได้แล้ว
เอาเอาไว้ให้น้ำโชคกินด้วยนะ
อืม โอ้แม่ดู
โอ้กินไม่หมดหรอก
ดู
โอ้โห โอ้โห
อืม
กรอบกรอบมาก
อร่อย
เออ อร่อย อร่อยมากเลย
อร่อยดีนี่
นี่นะครับ
อร่อยมากเลย
กุ้งเน้นเน้น
อืมกุ้งเน้นๆเลยเหรอ
อ้าวเน้นเน้น
ไม่เผ็ดนะแม่อร่อย
อร่อยเหรอ อร่อยก็กินไป พี่ปันนะขยับไปฝั่งนู้นพี่ปัน
หาซื้อได้ที่บ้านลำบยากาศ
พี่ปันมันหล่นบนเบาะลูกขนมอ่ะ ขนมมันหล่นบนเบาะ
มันนานแล้ว
เอาเอาออกมาออกมา เดี๋ยวมดจะขึ้นรถ อร่อย อร่อยมาก ใช่ไหม ส่งเอกสารครูให้ให้ครูยัง ส่งเอกสารให้ครูยัง
ส่งให้เราครับ
เหรอ
ถ้าไม่ได้โดนตี
อ้าวทำไมล่ะ <laughs> อุ้ยพี่ปันจะโดนตีได้ไง แม่กรอกไว้ให้ ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น
โดนตีไม่ไม่ส่งให้แม่
ใช่ไหม ดีนะมันเปียกแล้วมัน หืมกินแบบ
มันอร่อย
กินแบบกรอบมากเลยดังกรอบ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 
เออเดี๋ยวไปร้านแกร้านนี้ถูกกว่า
เออ สามร้อยเก้าสิบห้าใช่ไหม
ไหนเขามีตรงไหน
ไม่รู้สิเปียกว่ามันมีเปลี่ยน
ถามเขาก็ได้
อืม
สี่ร้อยล้าน
กินกินพี่พี่ปันกินแบบไม่พูดไม่จาเลย อร่อย อร่อยจัดประหลัดบอก ใช่ไหม
สาระอาครับ
อะไรนะ
R O ครับ
R O L O V E
R O V
L O V E คืออะไรคุณพ่อ
Love
Love love
Love you
ไม่มียู
Y O U
ต้องมียูด้วย
เออ Y O U love you
หอใหญ่
ห่อใหญ่ อร่อย
ประเทศจีนด้วย
เอาทำจากทำมาจากประเทศจีนเหรอ
ใช่
อุ้ยวันนี้ฝนฝนทั้งวัน
อบแล้วก็ทอดได้เลย
อบแล้วก็ทอด
ค่ะ
อืม จอดตรงนี้ใช่ไหมอืมเอาพี่บันปิดคลิปเลยอ่ะปิดคลิปก่อนแล้ว
กดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวสุขจันทร์ด้วยนะครับ
เอาคุณพ่อแจ้งเตือนครอบครัวสุขสันต์ Club ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทำไมไกลด้วยอ่ะ
โอ้ปิดคลิปไม่ได้